ครับขอบคุณครับ
อีกคันไปได้ดีๆหยิบถูกคันถูกไหม
เอ้ยใช่ไหมน่ะ
ใช่ปะน่าใช่แหละ
หลังนี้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 
น่าอยู่ข้างหน้า
พี่นัดดิ
อุ้ยเหยียบอะไรอะ
กูกูกูตรงนั้นหน่อย
หน่อยหันหลังกับปืนยิงหน่อยหันหลังกับปืนยิงหน่อยไม่หล่นนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกระเตินนะ อย่าพึ่งกระเตินนะอย่าพึ่งกระเตินนะ
หลุดมายิงดิ
เฮ้ยขอยิงพีหน่อยขอยิงพีหน่อย
พี่หน่อยพี่พี่หน่อยพี่พี่หน่อย
ยิงพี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 ถอยมาถอยมาถอยไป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 เซตไปเซตเซตนอกยิงพีเซตนอกยิงพี
ช่วยตั้มยิงพีให้ตั้มเหมือนยิงให้ตั้ม
ตัวหลุดเนี่ยเซตนอกยิงพี
ไปพี่นัท
ไป
ลงลงพี่นัทพี่นัท
ลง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 
เอาปืนเกี่ยวตัวหลุดมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยบังเกอร์ไหมพี่บังเกอร์ไหมบังเกอร์ไหม
ไป ไล่ไป
เฮ้ยผมผมบังเกอร์ให้พี่
มาถือปืนมาขึ้นมา
ถือปืนยิงถือปืนยิงถือปืนล่ำ
กูไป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 อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นนวดไปก่อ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 น
กิ๊บกุ๊บ
เราเบียร์กุ๊บกลิบ
นวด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 
นวดนวดนวด
นวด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 ใจเย็นต้องรีบต้องรีบ
หัวแตก
ต้องมาเลิกก่อนนะ
หัวแตก
แตกหนึ่ง แตกสอง
แตกอีก
แตก
แตก
นวดไปนวดไปนวดไปไม่เป็นไรนวดไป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 
สวย
ปืนฉีดน้ำใหญ่เกินปืนฉีดน้ำอ่ะ
เอาสาม
ล้มสอง ล้มยี
นักหมดนักหมด
มันอยู่ตรงซ้ายอะเยอะ
ฮัลโหล
เฮ้ยไม้หน้ามึงเตรียมนะเว้ยไม้หน้ามึงเตรียม
ได้พี่ได้ได้พี่ได้
พร้อมครับพร้อมครับไม้หน้าพร้อมครับไม้ตี
ไอเตรียมดิเตรียมดิเตรียมดิเตรียม
ไปหน้าต้นน้ำเงาะยัง
มามาขยับมาดิขยับมาดิไม้หน้าไม้หน้าดันขึ้นหน่อยไม้หน้าดันขึ้นหน่อยแดกยาแดกยา
เฮ้ยมามาซับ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 
มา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 
ไปไป
ชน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 มึงเอาศพด้วยมึงเอาศพด้วยมึงเอาศพด้วยมึงเอาศพมึงเอาศพด้วยมึงเอาศพชนมึงเอาศพไปรอดมึงเอาศพไปรอดมึงเอาศพไปรอดเล่นกันเล่นกัน
ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มา
ลุกขึ้นไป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 
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกซาเวียกับเล่นตรงกลาง
พี่มินพี่มินพี่มิน
ส่งมาส่งมาวาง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 
ไอ้ตอมขึ้นไปตรงกลางขึ้นไปตรงกลางขึ้นไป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 ลุกขึ้นไปลุกขึ้นไปลุกขึ้นไปตรงกลางขึ้นไปตรงกลางขึ้นไปตรงกลาง
เฮ้ยเพื่อนตายบ้าเพื่อนตายบ้า
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นมาดูเพื่อนด้วย
ตายดิมึงดันขึ้นไปบ้าน
เป็นที่อะไรสัตว์ เพื่อนด้วยเพื่อน
เปิดบาร์ไหมเปิดบาร์ไหมพี่ชาย
ตายไอ้สัส
เฮ้ยปืนขึ้นมาดิ
ไปกลับมาเล่นกับไฟเพื่อนตายกลับมาเล่นกับไฟกลับมาเล่นกับไฟ กลับมาเล่นกับไฟกลับมาเล่นกับไฟชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะมีบีก่อนนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ฟัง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 ถือศพถือศพขึ้นมือถือศพขึ้นมือ
ไอ้โตเพื่อนโดนกักเยอะมึง
กักเยอะเหี้ยไอ้สัสกักเยอะเหี้ยอะไร
เลยเพื่อนโดนกักเยอะดังขึ้นมาถึงบ้านเลย
ไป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 เสียงดังขึ้นมาถึงบ้านเราดังขึ้นไปดังขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนโดนกักเยอะ
หลบหลบหลบเลยหลบเลยหลบเลย หลบเลยหลบเลย จะไปชอบที่บอยได้แก่แคบ ศพขึ้นมือศพขึ้นมือศพขึ้นมือ เอ้ยพี่จอนเล่นเลยพี่ ศพศพศพ
มึงกี่ร้องไอ้สัตว์
พี่นัทเท่มาก
เหี้ยหมอตายบ้าไอ้สัตว์
ยังยังยัง
ตาย มึงพูด
เอาอีก
มึงพูด
ว่าไป
พูดดิ
ว่าไป
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะตายยัง ตายยัง
ว่าไป
ตายพี่มันดื้อ
วันนี้ไหม
ตาย
วันนี้ไหม
มึงตายได้แล้วไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแล้วไอ้สัตว์
ว่าไหมว่าไป
มันดื้อ
นี่ นี่
ว่าไป ว่าไป
จะตายได้สาม
ไอวิดวิดวิดเพื่อนวิดขวามือวิด
มีไหม
นี่ไง
ไอ้เหี้ยกูไม่เว้ย
เดี๋ยวมีคนตาย
ไปหาปืนหาศพเลยเหี้ยเดี๋ยวโดนด่าไปแล้ว ไม่มีศพ
ถือศพดีถือศพดีเช็คเช็ค
ทำไมตรงนี้มัน
มองไม่เห็นว่าไอ้เชี่ย เดี๋ยวถือให้พี่ อะไรมึงจะตีขี้พี่กูเหรอมึงเอ๋อปะเนี่ยฮะ เฮ้ยซ้ำเลยซ้ำเลยพี่ดูดีพี่ดูดี เฮ้ยผมสับนะผมสับนะ เฮ้ยเฮ้ยหลบเลยหลบเลย เอ้าไอ้เหี้ยดิ เอ้า ขอเก็บแม่งก่อน ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยพี่ โหยเกิด
วันนี้ เพื่อนหน่อย
อุ้มศพเขาหน่อยอุ้มศพเขาหน่อย อุ้มศพเขาไปทางนู้นหน่อยบ้านเราหน่อย เขาชุบอยู่นะตรงรถชมพูอ่ะรถชมพูเขาชุบอยู่
โอ้ยที่โดนยิง
รีมาเชพี่อ่ะ หลบดิหลบดิ
วิดเอาไม้วิดเดี๋ยวพี่ปิงให้ สวยดิ มาถือให้พี่
ตายที่จะตาย ถือมาเช
มาเชีย
โอ้โหแล้วพี่กูตาย
เฮ้ยไม่ได้พี่น้องเว้ยลงเว้ยน้อง
ไอ้เปรตนี่
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรมึงจะฆ่ากูไอ้สัตว์ฮะ เด็กเฮียไหวกูป่ะไอ้สัตว์ งอปะ
เฮ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย
เออเก่ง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 แล้วเก่ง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 แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
คำเหี้ยอะไรสัตว์คำเหี้ยอะไรไอ้ควายตีสีเหรอตีสีเหรอตีสีเหรอตีสีแล้วไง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 แล้วไปเหี้ยอะไรไอ้ควายตายมาตายมาไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยเสี่ยวตายมาไอ้ควายมีปากมีเสียงเหรอมึงไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอก
ทำไรทำไรจะเมคกูเหรอน้องไอ้เฮียแก๊งกากไอ้เฮียแก๊งเลียไอ้เฮีย
มากลับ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 มา
แล้วช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้วเว้ยเลิกเลิกบัฟเลิกบัฟเลิกบัฟ reset รถ reset รถ reset รถ
ไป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 ซ่อมรถไปซ่อมรถไปซ่อมรถ
ได้ยินไหมเพื่อนเพื่อนต่อยกูทีกูขอร้อง
เอ้ยต่อยซูมหน่อยต่อยซูมหน่อย
ไป
ขอได้ไหมยอม
บักบักบักเจ็บปะ
ได้ได้
ไม่บักไม่บัก
เฮ้ยไปถือศพเช็ดรถ
เอ้ยเบอร์กูเบอร์เดิมนะ
เอาไป
ลืมเด้อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปกับพี่เลยได้ปะ
เราเนี่ยไอ้ปอง
เอาต่อไป
เฮ้ยเช็คบูเขาด้วยเช็คบูเขาด้วยเพื่อนเช็คบูเขาด้วยเช็คบูเขาด้วยเช็คบูเขาด้วย เช็คบูเขาด้วยดูบูเขาอีกทีนึง
พี่นะพี่ไปรถกับเพื่อนเลยนะ
อะไรนะ
ไปรถกับเพื่อนเลยไปรถกับเพื่อนเลย
โอเค
พร้อมยัง
ไม่เป็กอยู่ไหนดีวะเป็กอยู่ไหนดีวะปอหายเป็กให้หน่อยดิ
พี่มารับพี่นัทหน่อยดิ
ปอหายเป็กให้หน่อย
พี่นัทอยู่ในอุโมงค์นะ
ไม่อันนี้จะกลับไปห่อที่บ้านถูกไหม
อ่ะเหมือนบ้าป่ะวะ
เนี่ยเขามีแต่ปากฉลามเขาไม่หยิบบูมา
ใช่ครับ โอ้เพื่อนไปแล้วเหรอ
ไปแล้วบิดโดนนะ
เชี่ยกูโดนด่าแล้วเนี่ย ไปเลยแล้วกันค่อยซ่อม อย่าอย่าพี่อย่าเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังจริงเดี๋ยวพังจริง
รอพร้อมกันก็ได้
สวยพี่ดันดันไปเลย พังก็ปล่อยมันพังไปเลย
อะไรงี้กูไปใคร ไม่มี เฮ้ยประมูลใครนั่งเดี่ยวปะมีประมูลใครนั่งเดี่ยวปะไม่ใช่เป็กหาย
ผมไม่แคร์นะ
มีประมูลใครนั่งเดี่ยวเปล่า
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
มามา
ไม่มีหรอก
รวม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 นะไม่ได้ขับไม่ได้
ไม่ไม่นั่งเดี่ยวเดวิดนั่งกับผมเดวิดนั่งกับผม
ไม่แล้วไอ้ไรวินมีรถไหม
มีมีมีพี่
ฟูเรียโหลพี่แดด
ไอวิดไม่ต้องขับรถ
ไม่แต่แต่ผมนั่งกับแต่นั่งกับพี่ลูดี
หายหาย
ไปไปเฮ้ยหอหอหนึ่งเฮ้ยหอก้อนหนึ่งสองสามหอ
จอนไม่กดตั้งแต่หนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยกูแดกยาเอา
เหี้ยแล้ว แล้วกูยอมแพ้
อ้าวกูไม่ได้ห่อโอ้เวท
ผมยอมแพ้
ดูดิหลบดิพี่หยิบศพไม่ได้ น้อง
ไอยูจินอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย
เขามีบูปะวะ
ออกเลยยาย
ไอ้เบิร์ดมึงระวังโดนไอ้นี่นะเสืออำนะเว้ย
เลยตามลาย
เครื่องมาบนก่อนดิเครื่องบนก่อนดิเครื่องบนก่อนดิว้า
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยมีใคร
รอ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 นะวอรอแป๊บนึงวอรอ
แล้วขับคนเดียวไหม มีใครถือประมูลแล้วขับคนเดียวไหม
ทำไมมึงไม่มีคู่เหรอ
ไอ้เหี้ยเป็กหาย
มามาหน้าผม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 
เลย
เออเสื้อ
นั่งหน้าคนนึง
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะมันหน่วงอะไรวะ
เช็คศพก่อนละกัน มีจีปะเนี่ย โอ้โหตัวโล่งเลย